แม่ก็เห็นผู้ชายสองคนลงมาจากรถนะคะ ลงมาจากรถแล้วก็ ยิง เอาปืนยิง ตอนนี้ตกใจแล้ว เสียงปืนตุ้มตั้มตุ้มตั้มเหมือนในหนังเลย เหมือนในข่าว
อยากให้แม่เล่าตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อยืนซื้อขนมอยู่ค่ะ
เหรอฮะ
แล้วก็ ยืนซื้อกับลูกสาวอยู่ไหนลูกสาวอ่ะ
อืม
พวย แล้ว
ตอนนั้นแล้วเป็นยังไงต่อฮะ
ก็ เราก็ได้ยินเสียงรถเขาบีบแตรโอ้ยแล้วรถมันก็เยอะนะแล้วก็มันก็ พอบีบแตรเสร็จแล้ว ก็มีรถคงจะเป็นคนร้ายนะคะ วิ่งดิ่งมาชนรถแม่เลย
อืม
พอชนเสร็จแล้วก็ แล้วแม่ก็เห็นผู้ชายสองคนลงมาจากรถนะคะ ลงมาจากรถแล้วก็ ยิง เอาปืนยิง ตอนนี้ตกใจแล้ว เอาปืนยิงไปที่ล้อรถอะล้อรถคนร้ายค่ะ
อืม
ก็หลายนัดทำไม่ได้ เพราะตอนนี้กลัวแล้ว
อืม
กลัวแล้วก็เริ่มหมอบแล้วค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ก็หลังจากนั้นก็ เขาก็ขับตามกันไป
อืม
ตำรวจก็ตามผู้ร้ายไปนั่นแหละ เราตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นตำรวจค่ะ
อืม ตอนนั้นแม่อยู่ในรถหรืออยู่ในร้าน
อยู่ข้างนอกอยู่หน้าร้านขนมริมถนนนะคะค่ะ
อยู่ที่ร้าน
ไม่ได้อยู่ในรถค่ะ
แล้วมีใครอยู่ในรถ
รถอะฮะ ค่ะ
โอเคครับ
ก็เนี่ยคนเนี้ยที่เอ้ยแบบเนี่ย อะไรนะบีบแตรอะไรจังเนี่ยไอคนเนี้ยบ
อืม
อื
ีบแตรอะไรจังที่ไหนได้แป๊บเดียวชนเลย
ม
เสียงปืนตุ้มตั้มตุ้มตั้มเหมือนในหนังเลยเหมือนในข่าว
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ